ไม้ที่นี่สีสวยมากเลยดูดูดู
เออสวยน่ะ
ต้นอะไรก็ไม่รู้แถวบ้านเรียกต้นเปือยเลย <laughs> ต้นอะไรก็ไม่รู้มันคล้ายคล้ายต้นต้นบ้านเรา
เดินเข้ามาเฉย เราจะถ่ายวิว
<laughs> วิวสวยใช่ปะ ดู พี่เฟิร์นไปยืนสิป้าเดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ นี่เราก็มาที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ มีสาวสวยสาวไทย สาวเขมรมายืนถ่ายรูปแถวนี้
โอ้ยเนาะ
ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูใบไม้ร่วงเนาะ แล้วก็จะมีใบไม้สี สีนี้ร่วงมากเลยในประเทศฮอลแลนด์ใช่ไหม ให้ดูบรรยากาศรอบๆอ่าบรรยากาศที่นี่ก็อากาศหนาวมาก แล้วก็ ใบไม้กำลังร่วง ยังร่วงไม่หมด เดี๋ยวถึงเวลาที่จะร่วงหมดแล้ว เราจะไปดูกันว่า ดูเนี่ยที่นี่เขาก็จะมี เป็ดมีห่าน มีเป็ดมีห่านที่เป็นธรรมชาตินะไม่มีใครเลี้ยง แต่ห้ามกินนะ เดี๋ยวโดนตำรวจจับ ที่นี่เขาก็จะห่วงมากเลย
ของดีเมือง Wageningen
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวกลับนี่ อันนี้คือเจ้าของร้านนวดในเนเธอร์แลนด์
อันนี้ของดีเมือง Wageningen ต้นไม้ใหญ่
อันนี้เป็นของดีของ ต้นไม้ใหญ่ของดีที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ ต้นไม้ที่สวยงามมาก แต่ใบไม้เขากำลังร่วงเห็นไหม เป็นต้นไม้ใหญ่มาก ไม่รู้กี่ร้อยปีแล้วเนี่ย แต่แต่จะมีเป็ดมีห่านเห็นไหม มีหงส์
จะมีแบบมีหันตามมาเรื่อยๆ
เออ มีเป็ดมีห่านที่เนี่ยเขาห้ามจับ
กิน
ห้ามกิน ห้ามอะไรนะ เพราะผิดกฎหมายอย่างรุนแรง ถ้าคุณไปจับหรือคุณไปไล่
เอาไปลาบนะว่าจะฆ่าสักตัวไปลาบ
<laughs> เอาไปล่ามไม่ได้
เป็ดห่านเป็ดห่าน
นี่ไงนี่ไง เออ นี่แหละ แล้วก็มอง
ถ้าเมืองไทยไม่มีเหลือเลยสักตัว
เออ เมืองไทยไม่มีแน่ แถวบ้านเรากินหมดเรียบไม่เหลือ ที่นี่แต่ห้ามนะ ถ้าเดิน ถ้าใครขับรถเหยียบเป็ดเหยียบห่านโดนติดคุกนะจ๊ะ ต้องระมัดระวังถ้ามาที่เนเธอร์แลนด์ เขาก็ เขาก็จะแบบ
ไม่ต้องมาใกล้
เอ่ออากาศที่นี่มันหนาวมากเลยดูนี่
เอ๊ะ
อากาศที่นี่หนาว
หนึ่งสองสาม
หนูจะเป็นคนถ่าย ถ่ายดู ถ่ายตุ๊ด <laughs> คนที่นี่ต้องแต่งเสื้อเหมือน เหมือนห่ม ห่มผ้าเลยนะ ออกก็นอกบ้าน ถ้ามีผ้าห่มผืนใหญ่คงดี อือหือ เย็นมาก ตอนนี้ลบกี่องศาคะที่เนเธอร์แลนด์
สิบกว่า
สิบ สิบกว่านะคะ ลบสิบองศาค่ะ ที่นี่ลบสิบองศา ตอนนี้
ไม่ลบ
เออ
ไม่ไม่ลบแค่สิบกว่าองศา
เออ สิบกว่าองศาเขาบอกยังไม่ลบนะคะ อันนี้ก็คือ เอ่อ โบสถ์ของประเทศเนเธอร์แลนด์ ตอนนี้เขาก็ซ่อมแซมใหม่แล้วนะ แต่มันเป็นโบสถ์เก่าแก่ของ เอ่อ ประเทศนี้ เห็นไหม โบสถ์สวยมาก เป็นอะไรที่โบราณ เออ เห็นไหม แล้วก็ จะพาไปดูเนาะ ร้านอาหารที่นี่ ช่วงโควิดเขาก็จะปิดกันนะคะ ปิดกันเยอะมากเลย เพราะว่า เขาก็อยู่เดินติดกันไม่ได้ เพราะว่ามันผิดกฎหมาย ของประเทศนี้เนาะ เห็นไหม อากาศที่นี่ก็จะเป็นประมาณนี้แหละ เราจะพาไปดู เมืองนี้ก็เป็นเอ่อ เมืองWageningen นี่เห็นไหมเขาก็จะมีเวลานะเวลาเขาตรงนะ อันนั้นคือบ่าย นะเวลาของเขาดูได้นะคะ ที่นี่ก็นั่งได้ไม่กี่คนบางร้านเขาปิดแล้วเห็นไหม บางร้านเขาปิดไม่ให้เขานั่งแล้วอะ ร้านอาหารแถวนี้ ขนาดซื้อของเครื่องดื่มเขาก็ยังให้เอาแบบไปกินข้างนอกเขาไม่ให้นั่งในร้านนะจ๊ะ ผิดกฎหมายอย่างรุนแรง เพราะว่ากฎหมายเคร่งครัดมาก คนติดโควิดเยอะในช่วงเนี้ย ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ เห็นไหมที่นี่เราก็มาดูตลาดสดกัน อันนี้คือลูกสาว แล้วก็ตลาดสดที่นี่ก็จะขายถูก แล้วก็ตลาดสดที่นี่ก็จะขายถูกหน่อยเห็นไหม ที่นี่เขาก็ไม่ใส่ผ้าปิดจมูกกันเลยนะ โดยเฉพาะประเทศนี้ ประเทศเนเธอร์แลนด์เขาไม่ใส่ผ้าปิดจมูกกัน ทุกคนก็เดินเปิดจมูกได้หมดเลย แล้วก็จะมีร้านขายไก่ ร้านขายชีส แล้วก็อยู่ประมาณนั้นแหละ ลองดูซิว่าเป็นยังไง แล้วก็จะมีอ๋อแต่ก็มีคนเดินออกข้างนอกอยู่ แต่ว่าก็ไม่เยอะหรอก เพราะว่าอากาศมันเย็นแล้วก็ทุกคนก็จะอยู่ในบ้านกันทำงานในบ้านกันเยอะ วันนี้เป็นวันจันทร์ ที่ วันนี้เพื่อนมาจากรอตเตอร์ดัม มาเยี่ยม มาเยี่ยมที่Wageningen ดูสิสวยมากเอาไปยืนหน่อยแล้วจะถ่ายรูปเนี่ย <laughs> เออ นี่แหละ โอ้โห เห็นไหม อันนี้ก็เพื่อนๆสาวไทยในต่างแดนนะเนี่ย ก็จะมาเห็นไหมโบกมือ bye bye หน่อยนะคะ นี่เห็นไหม <laughs> ก็มาเที่ยวกันเนาะ ก็มีความสุขกินข้าวด้วยกัน ก็เขาไม่ให้เดินใกล้กันมาก เดี๋ยวตำรวจจับ เราก็ต้องห่างกัน เพราะว่า ถ้าใกล้กันตำรวจจะจับนะคะ ไม่รู้ห่างกันเท่าไหร่ ก็ที่นี่ก็ไม่มีอะไรมาก เห็นไหมเขาก็จะมีคน แต่ก็มีคนเดินตลาดกันอยู่นะ แต่ไม่เยอะ แถวนี้ เออ มี มีคนเดินตลาดนะคะ แต่ก็ไม่เยอะ เดี๋ยวให้ดูคร่าวๆ เดี๋ยวไม่ให้เห็นหน้ามาก เดี๋ยวที่นี่เขาก็ไม่ให้ถ่ายเห็นหน้า ถ้าเขาไม่อนุญาตเดี๋ยวโดนจับ ออก
อยากหยุดเหรอ
ครบเลยว่ะ
อ๋อที่นี่เขาจัดแล้วเนาะกุ้ง
เดี๋ยวให้ดูดู สีของใบไม้ของประเทศเนเธอร์แลนด์กำลังเปลี่ยนสี ดูสิ เนี่ย สวยงามมาก นู่นน่ะเขาเปลี่ยนสีกันหมดเลย ช่วงนี้ลมแรงมากเลยนะ ให้ดู อากาศ ลมแรงมากแล้วแต่ใบไม้กำลังเปลี่ยนสีจะให้ดูเอ่อวิวด้วย วิวสวยมาก ให้ดูวิวของเนเธอร์แลนด์ ดูนะ สวยไหม ไกลเนาะโอ้โห ลมแรงสุดๆ ต้องมาอยู่ที่นี่ต้องอ้วนนะ ไม่งั้นปลิว จะปลิวกัน เขาถึงอ้วนกันเยอะ เพราะลมมันแรง